ทีหลังถ้ามึงจะร้องมึงร้องคนของใจสิวะ
อยากจะบอกอย่าหลงมึงอย่าหลงไปบอกมันถ้ามึงบอกชื่อกับมันมันจะฟันทันทีหนึ่งเป็นของมันสองที่สองเป็นของฉันช่วยกันปิดบังมันเป็นความลับให้ดี ถ้ามึงจะยอมโกหกจะยกใจให้เลยโอ้พ่อคุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครถ้าบอกว่าชื่อมนตรามันจะฆ่ามึงตายแล้วมึงจะวิ่งทันไหม
แน่
ถ้ามึงไม่ยอมโกหกต้องตกใจแย่เลย
แน่
โอ้พ่อคุณเอ๋ยน้ำมันไม่เคยกลัวใครศพที่หนึ่งมนตรา ฆ่านั้นไง ไอ้เหี้ยเอ้ย อีกนิดเดียวเอง
ไม่เป็นไรมึงร้องถูกใจกูเอาไป
เขาขอบอกว่าถ้าเกิดร้องเดี๋ยวจะให้ห้าลองกูว่ามาแล้วนะกูว่ามา
เออ
เฮ้ยพวกเราต้องใส่สูตรกันแล้วหน่อย
เออ โอ้
เน็กทงเน็กไทจัดให้ดี
เอ อสองพันหารสามมึงหารให้ฟังทีเอาให้มันลงตัวมานี่
เอาเลย
เอาง่ายๆว่าสามคนก็คนละเจ็ดร้อย
เดี๋ยวดูซิด็อกเตอร์จะแบ่งให้กูเท่าๆกันไหม
เนี่ยเป็นยี่สิบเอ็ดมึงเอามาร้อยหนึ่ง
ก็แบ่งคนละเจ็ดร้อย
เขาไปแบ่งกันข้างหลัง
อืมเท่ากันเป๊ะเลย
อันนี้คุยง่ายๆ
นั้นเองเท่านั้นเองเท่านั้น
กันเอง อยู่กันแบบพี่น้องอยู่กันแบบพี่น้อง
เคยได้ยินคำว่าพี่น้องฆ่ากันเองไหม มันจะมีคำนั้นอยู่
มึงไม่ต้องร้องแล้ว
กูไม่ร้องวันไหนไม่บอก
มึงนั่งนิ่งๆเลย
แต่แล้วกูพูดจริงมึงเถียงอะไรกูไม่ได้
ไอ้หนุ่มไปรับรางวัลก่อนไป
อะไรพี่
ไปรับรางวัล
รู้จักกันเหรอมาเรียกผมอะ
เรียกให้ไปรับรางวัล
จำหน้าให้ดี
หน้ามันเป็นแบบนี้ไงช่วงนี้พี่หน้าตึง
ไปไปเดี๋ยวกูคุยให้
เออ ไปสิไปรับสิเฮ้ยไอ้หนุ่มคนนี้มันมันคนดูใจร้อนอย่างวะ
โอ้โหแม่จะโวยยืนแอนพุงรอรับมีดเลย
ฮะ
ๆขอบคุณนะวนิธานะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ปะโถนึกว่าใครนึกว่าใคร
เออจำได้จำได้
จำได้อยู่แล้วแต่ว่ามอนไกลๆมันจำไม่ค่อยดีสายตาไม่ดีพอเข้ามาใกล้ฉันจำนายได้เลย
เออ เออ ใครใครใคร
ไอ้เต่าใช่ไหมเล่า
เออถูกต้องแล้ว
เออ
อยู่บ้านขุนตาลไง
เออ
ผมก็จำ
เออแล้ว จำได้ไหม
จำได้สิ
เฮ้ยจำได้ไหมเนี่ย
จำได้ยังไงก็จำได้
ชื่ออะไร
ท่านประยุทธ์
นี่ จะไปไปยุทธไหน
คิดถึงจังเลย นะ
ไม่ใช่
อืม
ดูให้ดีก็ดูให้ดีเออ
จำได้ผมบอกคุณจำผมได้ไหมล่ะ
ผมจำได้อยู่แล้ว
เคยอยู่ด้วยกัน
เออครับอยู่บ้านขุนตาลน่ะ
เออใคร
เต่าใช่ไหมเล่า
ถูกต้อง
เออแล้วจำฉันได้ไหมล่ะ
คุณประยุทธ์
ไปยุทธไปยศอะไรล่ะ ไม่เอาไม่ใช่ชื่อนี้
มึงชื่อ ชื่อประยุทธ์ไปก่อน
ทำไมชื่อทำไม
คุยอะไร
เออ
ชื่อประยุทธ์ไปก่อน
ไม่เอาไม่เอาไม่ชื่ออะไรทั้งนั้นเรามีชื่อของเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันจะเปลี่ยนชื่อชื่อประยุทธ์
คุยไม่รู้เรื่อง ไอ้หนุ่ม
อยู่กับกู
อะไรพี่
ไอ้หนุ่มเออเอ็งอะ
ไม่เรียกมันทำไม
อ่ะ
มานี่มา
จะส่งไป
อ่ะเห็นไหม
เออ
สุดท้ายเขาก็เรียกกูมาคุยอยู่ดีไอ้เต่า
เออมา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 
เฮ้ยคุยกับใครรู้เรื่องบ้างเนี่ยฮะ
เฮ้ย
เสียเวลา
เออ ไม่รู้เรื่องสักคำเลยน้องคุยกับมันเออวันดีวันดีแม่มือไม้อ่อนดีเฮ้ย
สวัสดีพี่
เฮ้ยหน่วยก้านดีเนี่ยไอ้หนุ่มฮะเนี่ยกองอำนวยการรับสมัครทหาร
นะพี่
ว่าแต่เองถือว่าแม่หน่วยก้านดีๆอย่างนี้เองอยากเป็นทหารไหม
ไม่หน้าพี่ หน้าพี่คุ้นมากเลยเหมือนเพิ่งเห็นวันเนี้ย
เห็นที่ไหน
เฮ้ยไปเห็นที่ไหน
หน้าพี่เหมือน เนี่ยเพิ่งไปเห็นวันเนี้ย
เห็นเห็นที่ไหนอะ
เหมือนนี่เนี่ยโล่รางวัลนาคราชอะ
เขาไปรับมา
อันนั้นพ่อแก่
เอาหน้าเป็นศิลปิน
หน้าเหมือนคนที่ไปรับรางวัล
เออน้องใช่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  เขาจำเราได้ นะเออคุยง่ายไม่เหมือนเองเองคุยไม่รู้เรื่อง
อ่า
อืม
ครับพี่
เองก็หน้าคุ้นๆเหมือนไปรับมาเหมือนกันนะวันเนี้ย
เหมือนใครครับพี่
หน้าเหมือน
พูดดี
เอ้ยพี่พูดดีอยู่แล้วหน้าเหมือนน้องชายที่พี่รักที่สุดในชีวิตเลยเว้ย ไอ้เต้าหยองอะไรเนี่ยนะ
ๆอ่า
หยอกไอ้สอนรามสิวะรักมันคนเดียวนะ
เรียกใครไอ้
เออ เรียกใครไออะพี่
ไอ
ไอ
ไอแบบคนอังกฤษอ่ะเออ
อ๋อเอาคนนั้น ไอไอก็หมายถึงตัวเองสิ
ครับพี่
เออ พี่กองอำนวยการรับสมัครทหาร
ครับพี่
เดี๋ยววันนี้พี่จะมารับสมัครทหารนะ
อ๋อพี่มารับสมัครทหาร
เออเองอยากเป็นไหมลูก
คือจริงๆแล้วผมบอกพี่เลยว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ยย้อนกลับไปหลายปีเลยเมื่อผมเรียนจบเนี่ยผมเคยคิดที่อยากจะเข้ารับราชการเป็นทหาร
เออ
แต่พอดีว่าช่วงนั้นชีวิตผมเนี่ยเจอแต่เรื่องแย่ๆเลยไม่ทันได้ตั้งตัวไม่ทันได้ตั้งหลัก
อืม เออ
ก็เลยผ่านมาหลายปีในในวันนี้เนี่ยก็วนมาเจอทหารอีกทีหนึ่งแล้ว
อืม
ถ้างั้นผมถามพี่เลยแล้วกันว่าการเป็นทหารเนี่ยมันยากหรือเปล่าครับพี่
การเป็นทหารเนี่ยมันไม่ยากและมันก็ไม่ง่ายน้องเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างชีวิตของพี่ให้ฟังนะ
ครับพี่
พี่เล่าประวัติของพี่เองฟังเองก็ตั้งใจฟังแล้วกันแต่กูเล่าไม่นานหรอกนะกูเล่าแป๊บเดียว
เราแป๊บเดียวใช่ไหมดีเหมือนกันนะจะได้ไปขวาดศาลารอ
เออเล่าแป๊บเดียว จะไปกวาดศาลาทำไมเดี๋ยวจะรับสมัครกันที่นี่
ก็เผื่อตรงนี้มันร้อน
ประวัติของพี่นะน้องเอ้ยสมัยก่อนพี่ก็เป็นวัยรุ่นธรรมดาเนี่ยเดินเตะฝุ่นไปวันๆเนี่ยไม่มีอะไรทำ
ครับ
มันมีอยู่วันหนึ่งไอ้น้องจุดพลิกผันชีวิตพี่พี่ก็เที่ยวเล่นกับเพื่อนใช่ไหมล่ะเดินเล่นกันในหมู่บ้านเนี่ยสายตาของพี่หันไปเห็นกองอำนวยการรับสมัครทหารพี่ก็เดินตรงดิ่งเข้าไปเลยน้องเน่เซ็นเลยเซ็นเป็นทหารเลย ก็ตั้งแต่วันนั้นจนวันเนี้ยพี่ก็กินตำแหน่งเป็นถึงแม
เฮ้ยเธอเธอบอกชื่ออื่นได้ไหมชื่อเธอไม่ปลอดภัยมันอันตรายอย่างแรง
่ ชื่อพี่
ชื่อเธอสงวนไว้ก่อนได้ไหมอย่าบอกชื่อมันไปไม่งั้นนอนตายตะแคง ถ้า มันเดินเข้ามาคุยมาทักก็บอกไม่อยากรู้จักแล้วไล่มันไปไกลไกล
เออ
ที่กูเคยเจอมันข้างก่อนกูเกือบลงไปนอนเลยต้องหนี วิ่งหนีทั่วอำเภอพอชื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม
เออ
ศพหนึ่งก็มึงไงศพสองไม่ใช่ใครก็มีแต่กูเท่านั้น มึงเชื่อกูแค่คนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวมึงเกี่ยวเหนียวแน่นอนบอกชื่ออื่นไปก่อนไม่งั้นมึงตายแน่นอนมึงเชื่อกูได้เลยเดี๋ยวได้วิ่งหนีทั่วอำเภอ
ไอ้เต้า ไม่ใช่เรื่องมึงไหมเนี่ย โอ้โหแล้วร้องซะยาวเจียว
เออ อะไรบอสเพชรเขาขอเพลงมึงเหรอ
มึงร้องทำไมใครขอเนี่ย
เจ้าภาพ
ฮะ
เจ้าภาพขอ
อ๋อเจ้าภาพขอ
เจ้าภาพจริงก็เปล่าขอจริงก็เปล่า
ขอจริงๆเจ้าภาพก็ใจถึง
เขาขอขอเฉยๆอ่ะ
ขอเฉยๆคือกูจะร้องให้แล้วขอเฉยๆอ่ะ
แล้วเขาขอยังไงล่ะขอไม่เฉย
เขาขอบอกว่าถ้าเกิดร้องเดี๋ยวจะให้ห้าร้อย กูก็ทำใจกลัวเรื่องจะช้า
แล้วเขารู้เปล่าว่าเขา
ถ้ามึงร้องเขาจะให้มึงห้าร้อย
ใช่
เขาให้กี่คน
เขาไม่ได้ให้กูคนเดียว
เออ
เอ้ยเตา
ไม่ใช่อะไรอีก
เอองั้นมึงร้องให้จบเพลงสิวะ
เขาให้กี่คนล่ะ
เขาให้ทั้งสามคนทีเดียว
เอาไว้เดี๋ยวมึงไปร้องฉากหน้าได้ไหม
เออ
อืมต้องร้องฉากนี้
คือเอาในเรื่องก่อนได้ไหมกูคุยธุระ
ไม่มาแล้วกูว่ามาแล้วนะกูว่ามา
เออ เนี่ยใจดีต้องบอสเพชรไอ้เต๋าไป
เอาแล้ว
เออ
ให้เกินกว่าที่ขอไปอีก
เอาเอาเอาจับไว้เออ
เฮ้ยพวกเราต้องใส่สูตรกันแล้วหรอ
โอ้
อืม
เน็กทงเน็กไทจัดให้ดี
เออ
เออไปไปเว้ยเออ
ค่ะ บอสก็เดินมาทั้งที
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาให้ชัวร์สามคนใช่ไหม
ขอบคุณครับ
อาเต๋าเอามาสอง
เอา
งั้นผมมาให้หัวหน้าก็ได้ไหม
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ไปแล้วฉากแรก
เออขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
งั้นหารสามสองพันหารสามมึงหารให้ฟังทีเอาให้มันลงตัวมานี่
เออ
ฉากเดียวกันต้องแบ่งให้ลงเอามามึงหารเลย
สองหารสาม
อืม
สองสองพันหารสามคน
เออ
ก็นี่ไงเดี๋ยวแบ่งเลยมานี่มานี่ ง่ายๆเลย
เอาง่ายๆว่าสามคนก็คนละเจ็ดร้อย
เดี๋ยวดูซิด็อกเตอร์จะแบ่งให้กูเท่าๆกันไหม
เนี่ย เจ็ดร้อย
เอางี้
คนละเจ็ดร้อย
คนละเจ็ดร้อย
สองคนพันสี่พันสี่เป็นยี่สิบเอ็ดมึงเอามาร้อยหนึ่ง น่ะลงตัว
เออให้ลงตัว
เออ
อืม
นะ
อืมใช่เอามาร้อย
อ่ะมันจะได้เท่าๆกัน
อืม
อืม
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
เออ
เออพอดี
ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเดี๋ยวนี้ทีนี้เรามีทั้งหมดสองพันหนึ่งแล้ว
เออ อ่ะ
ก็แบ่งคนละเจ็ดร้อย
แล้วค่อยไปแบ่งกันข้างหลัง
อืมเท่ากันเป๊ะเลยไปเล่นต่อไอ้เต่าร้อง
ใช่
แค่นี้คุยง่ายๆกันเอง
เท่านั้นเองเท่านั้นเองเท่านั้น
อยู่กันแบบพี่น้อง
อืม ไอ้น้อง
ครับพี่
ประวัติของพี่
เคยได้ยินคำว่าพี่น้องฆ่ากันเองไหม มันจะมีคำนั้นอยู่
มึงไม่ต้องร้องแล้ว
กูไม่ร้องวันไหน
มึงนั่งนิ่งๆเลยเดี๋ยวกูจะคุยธุระจะรับสมัครทหาร
กูไม่ร้องเรื่องมึง
เออ
ช่วงนี้ยังต้องการทหารอยู่มึงเฉยๆไอ้
แล้วค่อยร้อง
ขาดทุน
น้อง
รอเขาให้อีกแล้วค่อยร้องเข้าใจไหม
พี่จะเล่าให้ฟังนะจากวันนั้นเนี่ย
ครับพี่
ที่พี่ไปสมัครใช่ไหมล่ะ
ครับ
พี่ก็หมั่นฝึกซ้อมฝีมือเพลงดาบเพลงทวนไปเรื่อยๆนะซ้อมไปเรื่อยๆซ้อมทุกวันอ่ะเช้าเย็นเช้าเย็นจากวันเป็นเดือนเดือนเรื่อยไปเป็นปีจนทุกวันเนี่ยพี่กินตำแหน่งเป็นถึงแม
อืม
ถาม่ชื่อมึง
แม่
อย่าเสือกทะลึ่งไปบอกมันมันจะแทงจะฟันถ้าหากว่ามันเจอมึง มันตามมาพบมึงคือศพที่หนึ่ง เสร็จจากฆ่ามึง มันถึงจะมาหากูตายซะอะไรแล้วรู้รอดตายซะอะไรแล้วรู้รอดหนีไม่ตลอดมันตามฆ่าอยู่ตายซะตายทั้งมึงทั้งกูตายซะตายทั้งมึงทั้งกู แต่ถ้ามันไม่รู้ ก็รอดทั้งกูทั้งมึง
โบแดงแสลงใจ
อืม
เพลงแรกไม่พอมึงร้องทำไมอีกเนี่ย
เออ
เขาบอกเมื่อกี้รับมาแล้วเขาบอกถ้าเกิดให้อีกร้องอีกเพลงเขาจะให้กูคนเดียวแล้วทีเนี้ย
เขาพูดจริงๆเหรอ
ใช่เขาพูดเนี่ยถ้าเกิด
พูดตอนไหน
ถ้าเกิดไม่ได้รับความเป็นธรรมพี่จะให้น้องเต๋าคนเดียว เขาว่างั้นแหละ
มึงไม่ต้องร้องแล้วเขาให้มาแล้ว
บนเว บน
เออ
เวทีศรรามเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าวะ
เออเขาให้มาแล้วศรรามยังได้แค่รอบเดียวเลยมึงจะมาอะไรสองรอบ
เออ เออ เดี๋ยวเขาก็มาแต่มึงไม่ต้องร้องได้ไหม
กูไม่ร้องเพลงมึงแล้ว
เออ
มึงร้องมาสองเพลงแล้วกูไม่ชอบ
ไม่ชอบ
แล้วเพลงอะไรร้องมาเออฟังไม่รู้เรื่อง ไอ้ห่าไม่ต้องร้องแล้วนะนั่งเฉยๆทีหลังถ้ามึงจะร้องมึงร้องคนของใจสิวะ
กูไม่ร้อง อยากจะบอกอย่าหลงมึงอย่าหลงไปบอกมันถ้ามึงบอกชื่อกับมันมันจะฟันทันที หนึ่งเป็นของมันศพที่สองเป็นของฉันช่วยกันปิดบังมันเป็นความลับให้ดี ถ้ามึงจะยอมโกหกจะยกใจให้เลยโอ้พ่อคุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครถ้าบอกว่าชื่อมนตรามันจะฆ่ามึงตายแล้วมึงจะวิ่งทันไหม
แน่
ถ้ามึงไม่ยอมโกหกต้องตกใจแย่เลย
แน่
โอ้พ่อคุณเอ๋ยแล้วมันไม่เคยกลัวใครศพที่หนึ่งมนตรา ขามันไง ไอ้เหี้ยเอ้ย อีกนิดเดียวเอง
ไม่เป็นไรเพื่อน
อีกนิดเดียว
ไม่เป็นไรเตามึงร้องถูกใจกูเอาไป
โอ้โห
ขอบคุณเลย
สุดยอดเลยพี่
ถูกใจจริงเออ
อีกนิดเดียว
ถูกใจให้ตั้ง สองร้อย ไม่เหมือนเวลาให้ผู้หญิง <laughs> แย่จัง
ฟังพี่ ทหารสำคัญนะพี่จะเล่าจุดพลิกผันในชีวิตเลยเอาไหมจะฟังไหมจุดพลิกผันน่ะ
ไม่กูหมดเพลงกูหมดเพลงแล้วไง
เออ เออมึงก็ไม่ต้องร้องแล้วพอแล้ว
เออจะร้องอะไรนักหนาวะเนี่ยเขาจะคุยกันเนี่ย
เออ
เพลง
อย่าให้มีอีกเพลงหนึ่งนะ
เพลงหนึ่งมันท่องนานนะ
พี่จะบอกให้วันนั้นเลยไอ้น้องจุดพลิกผันในชีวิตพี่ที่มันพลิกชีวิตพี่ไปเลยนะ
ครับพี่
วันนั้นนะข้าศึกมันยกมาพอข้าศึกมันยกมาเนี่ยนะและไอ้แม่ทัพคนเก่ามันเกิดล้มป่วยลงมันไปไม่ได้ พี่เนี่ยก็เลยขันอาสาโอ้โหไอ้เต๋าไปรับรางวัล
ป้า ฟ้ามีตาจริงๆ
ไปไป
น่าจะขาดทุนกูอีกร้อยหนึ่งอยู่ดี ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อโอ้โหนี่พี่เขาให้หารอีกแล้วเหรอเนี่ย
เอาไม่ได้หารแล้วล่ะ ขอบคุณครับ <coughs> ขอให้เจริญเจริญร่ำรวยนะ ไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะจ๊ะพี่จ๋า
อวยพรด้วย
แล้วก็ขอให้พี่รวยไปตลอดปี
อ้าวอ้าว
ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ สัพพีติโยวิวัชชันตุ
เฮ้ย
เดี๋ยว
มึงนี่ก็
ขอบคุณพี่ตอมแต้มทำไมชื่อเหมือนตกน้ำเลย
อ่า
อย่าไปยุ่งกับชื่อเขา
อืม เอาหนนมาอีกแล้วนนท์อ่ะ
มามามา
เอออ่ะ